เนี่ยตรงนี้แหละ คนไม่เห็น นี่คือแสงอะไรคะ นี่คืออะไรเอ่ย ไม่ใช่ดาวนะคะ ตอนตีห้าค่ะ อย่างนี้เลยตรงนี้จะเป็นไฟ ไฟแดงไฟเขียวออกวูบวูบวาบตรงเนี้ย เนี่ย เป็นอย่างนี้เลยตรงนี้ก็มีไฟ ไฟมันจะเขียว บางทีมันเป็นเขียวเลย บางทีก็แดงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็เลยถ่ายวิดีโอมาให้ดู เราก็ไม่ เราก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร เช้ามาจะมองเห็นตรงนี้ค่ะ ประมาณตีสี่กว่าก็จะมองเห็นนะคะอยู่บนอยู่ต่ำมากค่ะ อยู่ประมาณปลายไม้นิดนึงอะค่ะ แต่พอเทสายหน่อยประมาณตีห้ากว่าเขาก็จะถอยตัวขึ้นไปข้างบนอะค่ะ ไฟเป็นสีเขียวสีแดงอะค่ะ ก็จะอยู่ช่วงนี้เลยค่ะ เพิ่งเห็นครั้งแรกนะคะ ไม่รู้เขายังไงไม่รู้นะคะเพิ่งเห็นครั้งแรกอะเพิ่งสังเกตวันนี้วันแรกอะค่ะ นี่คือแสงอะไรคะ นี่คืออะไรเอ่ย ไม่ใช่ดาวนะคะ ตอนตีห้าค่ะ
แสงนี่เห็นเห็นแต่ตอนใดประมาณจักทุ่ม
เอ่อประมาณตีสี่จ้ะ เอ่อจะลอยลงมาต่ำมากเลยจ้ะ
อืม
ลอยลงมาต่ำแต่ว่าอยู่นานมาก เพราะประมาณตีหากวนเนี่ยเขาเสียถอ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 ยขึ้นไปข้างบนนะคะ
อืม อืม
อ่าเขาจะลอยมาต่ำมากแล้วจะเป็นแสงสีเขียวสีแดงสีหยังประมาณนี้แหละจ้ะ
อืม
อ่า
เห็นอยู่สูงบ่ครับ
ไม่จ้ะเห็นอยู่ประมาณต่ำมากค่ะ
อืม
สูงต่ำอยู่ประมาณปลายไม้ประมาณนี้แหละจ้ะ
อืม
อ่าแล้วพอได้สายหน่อยประมาณจะใกล้ใกล้หกโมงเนี่ยเขาสิลอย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 ขึ้นไปจ้ะลอยขึ้นไปสูงมากจ้ะ
อืม เห็นมาจักมื้อแล้วครับ
โอ้วันนี้วันแรกจ้ะเพราะวันนี้เพิ่งสังเกตจ้ะ
อ๋อ
อ่าปกติก็จะเห็นแวบๆสิบ่จะบ่ได้จะบ่ได้บ่ได้ใส่ใจจ้ะแต่มื้อนี้จะลงต่ำมากเลยก็เลยได้ถ่ายให้ดูจ้ะ
อืม
แต่ว่าดาวเทียมก็ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะอยู่ต่ำมากแล้วมันก็จะวิ่งไปวิ่งมาจะเป็นแสงสีเขียวสีแดงนะคะ ดูไปดูมาก็เลยสังเกต เอ๊ะหรือว่าอะไรก็เลยเอากล้องมาถ่ายดูอะค่ะ ว่ามันคืออะไรกันแน่ค่ะ